สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะสิบสอง สิบสอง ไลน์นี้มาพบกันกับ แปดสิบห้า แอล ที เสื้อยืดแขนยาวหญิงป้ายน้องนะคะคุณพี่ <laughs> มาจ้าลูกค้า ไลน์นี้มาพบกันเสื้อยืดแขนยาวหญิงใส่ได้ตลอดปีตลอดไปกาลนานนะคะคุณแม่ตัวนี้นะคะใช่ค่ะ แปดสิบห้า แอล ที อุ้ยสีสวยจัง มือหนึ่งเลยอะแม่มือหนึ่งเลยจ้าเธอ ตัวนี้เสื้อยืดแขนยาวหญิงเสื้อยืดแขนยาวหญิงจ้านะคะลูกค้า ลูกค้ามาดูได้เลยนะคะพี่ตัวนี้นะอุ้ยอ้อมสวยจัง อืมพี่ดูดิ โอ้โหผ้าใหม่มากเลยอะผ้าใหม่มากเลยเสื้อยืดแขนยาวหญิงจ้ะ โอ้โหชั้นสีส่วนสวยมากเลยนะคะสีสันสวยมากเลยนะคะคุณแม่แล้วราคาคือดีดีด้วยนะคะราคาคือดีดีด้วยค่ะคุณแม่ราคาดีดีนะคะมีแบ่งเซ็ตเล็กเซ็ตน้อยด้วยค่ะคุณพี่นะคะมีแบ่งเซ็ตเล็กเซ็ตน้อยด้วยค่ะคุณพี่เสื้อยืดแขนยาวไม่ได้ใส่แค่หน้าหนาวนะคะบอกไว้ก่อนอ้อมเนาะ เนี่ยหน้าร้อนก็ใส่ออกไปไหนใส่กันลมกันแดดนะคะกันลมกันแดดกันฝุ่นนะคะกันคนเจ้าชู้ไหลใจ <laughs> ได้นะแม่นะ อ่ะมาเลยค่ะเนี่ยหัวกระสอบมาก็มือหนึ่งเลยค่ะพี่เสื้อยืดแขนยาวหญิงพี่นะคะงานเกรด A ค่ะตัวนี้ ป้ายนกค่ะป้ายนกค่ะคุณแม่นะคะแปดสิบห้า แอล ที โอ สีสวยมากอ้อม เนี่ยตัวนี้สีเขียวก็คือจึ้งมากเลยค่ะเธอแชมเปี้ยนจ้ะแน่ แน่แชมเปี้ยนแน่เนี่ยแชมเปี้ยนนะเธอตัวนี้ล่ะมาดูซิ ตัวนี้ล่ะแบรนด์อะไรเนี่ยแม่หนูไม่รู้เห็นมีบาร์โค้ดด้วยนะคะ โบทีกราฟิเกอร์นะคะ อุ้ยน้องอ้อมดูสิ อันนี้เป็น Navy ค่ะแบรนด์ Navy Navy นะคะแม่ Navy เลยค่ะนะคะโรเป้คลินิกโอ้โหโรเป้คลินิกทำไมแบรนด์เยอะจังเลยวะโรเป้คลินิกนะคะโรปคลินิกพี่ตัวนี้ซิมิวัน อะไรลูก ทำไมพี่เป็นคนเก๋คนเป๊ะคนปังขนาดนี้อ้อม นี่จอมระหว่างที่น้องอ้อมกำลังนับจำนวนชุดให้อยู่นะคะเนี่ยตัวนี้แบบฮิตกันเว้ยแบบเนี่ยคออย่างนี้นะคะแม่นะคะคอสองแฉก <laughs> สวัสดีจ้าแบ่งเส้นเล็กเส้นน้อยน่ารักราคาเบาเบาเวอร์นะคะตัวนี้นะคะอุ้ยแม่ดูดิเสื้อยืดฉลุล่างด้วยนะ เนี่ยดูดิแล้วผ้าสะอาดมากเลย ผ้าสะอาดมากเลยค่ะแม่ตัวนี้เป็นสกรีน just being there give you นะคะไม่รู้แปลว่าอะไรค่ะนะคะช่างมัน นะเราอย่าแปลเลยเดี๋ยวเสียหายของเขาอุ้ยน้อง Exec Femi ฮะ เออ
อะไรนะ
Exec Femi
บอก
Exec Femi ค่ะ Exec Femi เลย
เฮ้ยสวยอ่ะ
สวยมาก เอ้ยสวยงามมากเลยหญิงโอ้โห Exec Femi อะไรจ๊ะ คุณหลอดพี่แอะคุณหลอดพี่แอะคุณหลอดพี่ติ๊ก โอ้ย ไม่ใช่คนละติ๊ก <laughs> มีพี่ติ๊กสามคน มีพี่ติ๊กสามคนเฮ้ยแม่ดูดิเฮ้ยตัวนี้โคตรเซ็กซี่ขยี้ใจเวอร์ เอาจังสั่งแล้วนี่ตีกลับตีกลับ เพราะว่าสั่งผิดจ้า จ้าที่เหลือใช่จ้ะรีดเลยให้ตั้งเตาเลย ฮะ ใช่ก็คุณหลอนนั่นแหละ ถูกแล้ว ของพี่แอร์ไม่ได้รีดของพี่ติกรีด แค่นั้นแหละ จี ยู คุณแม่อุ้ยแบรนด์เยอะมากเลยว่ะ อ่ะแป๊บหนึ่งจ้ะ เสร็จแล้วยายจิ๋มไอ้สแล็กนั่นอะหนานะไม่ใช่ แล้วก็อีกถุงหนึ่งอะแพ็ครวมกันเป็นสี่สิบห้าโลแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไรสวนเออ ไม่ใช่ก็ระหว่างรอเตามันร้อนไงแป๊บนึงนะแม่นะแป๊บนึงนะคะสั่งงานแป๊บนึงเฮ้ยสวยมากแบรนด์เยอะมากเธอ เริ่มเลยค่ะคุณพี่นะคะ ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องรีรอนะคะ อันนั้นพี่เขาโอนแล้วเหลืออีกพันนึงอุ้ยอ้อมแบรนด์เยอะมาก จี ยู ผ้าร่อง คนแขวนยังไง คนแขวนยังไง อีกเซกอยู่นี่แหละ โอ้โหบ้าจิตไซส์ M แบบแนวแฟรี่แฟร์ใจสับเวอร์คุณแม่รุ่นคอเฉียง คอเฉียงไปไหนจะเอียงไปไหน เอ็กเซกเฟมี่ เอ็กเซกเฟมี่จ้ะ สับมากนะคะ ความสกรงสกรีนสวยมากใหม่กริปเลยค่ะซีมี่วันค่ะ แบรนด์ดีของญี่ปุ่นเลยค่ะสกรีน เอาเรื่องงานสกรีนล่ะ มึงสกรีนล่ะ อุ้ยอ้อมดูสิ สวยมากแล้วดูว่าใหม่มากเธอ นี่ป้ายติดไซส์ M พี่ดูนะคะ สุดๆไปเลยเนี่ยงานนิยมอ้อมดูดิเนี่ย เวลาเขาใส่ผู้หญิงใส่แบบนี้มันจะสวยมาก งาน ไอ จี เลยจ้ะพี่จ๋าหนูบอกให้ navy งานแบรนด์ navy ค่ะ navy เลยค่ะพี่ navy navy ค่ะสกรีนสวยๆเลยค่ะคุณพี่แชมปงแชมเปี้ยนไปเลยจบๆแชมปงแชมเปี้ยนไปเลยจบๆแชมเปี้ยนไปเลยแชมเปี้ยนไปเลยจ้านะมือหนึ่งไปห้อยน้องอ้อม
แม่นค่ะ
ใช่โอ๊ยเธอ
เฮ้ย พี่
Uniqlo
โรเป้พี่ดี
Uniqlo ผ้าร่อง
บอกเฮ้ยพี่ทำไมมันกระตุกอ่ะ
อืม ทำทำไมล่ะ
มันร้อนบอก
พี่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราแบรนด์พี่เพจบอยอลิเซียเพจบอยอาลิสอุแดกลอนดอนเกินไปปะวะแดกลอนดอนพี่ ของสาวๆนะแม่นะซื้อยืดกันเดี๋ยวอีกโอ้ยพี่ดูมือหนึ่งไปห้อยผ้าใหม่มากเธอ ป้ายติดไซส์ M สกรีนอุ้ยอ้อมเมื่อกี้สกรีนนะอ้อมขึ้นสกรีนอุ้ยแล้วทำไมแบรนด์มันเยอะขนาดนี้คะแม่โหแต่แต่วันนั้นที่เราไลฟ์อ่ะแบรนด์เยอะเหมือนกันเนาะตอนที่เรานู่นอ่ะอุ้ยแม่ดูดิโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวแบ่งเซตเล็กให้เธอเดี๋ยวแบ่งเซตเล็กให้ตัวนี้เอาแวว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 เอาวานอะไรเนี่ยสกรีนเอาแววเอาวานอะไรไม่รู้แม่นะคะเอาแววเอาวานยืดแขนยาวหญิงเฮ้ยเหมือนจะ Uniqlo เลยว่าอ้อมสีชมพูตัวเนี้ยเหมือนจะอยู่นะ Uniqlo จริงเธอ Uniqlo จริงๆนะกูโยนลงไม่ลงไอ้ จี ยู
ว่าเป็นยัง
จี ยู ค่ะแม่ จี ยู สวยมากผีกิฟเลย จี ยู สับมากคุณแม่นะคะ
เดี๋ยวหนูจะเช็คเสียง
ได้เลยจ้ะโอ้สกรีนน้องอ้อมอุ้ยสวยมากเธอยืดแขนยาวหญิงยืดแขนยาวหญิงจ้ะอ่ะ เอ็ม เค ไปเลย เอ็ม เค Fairy ไปเลย เอ็ม เค Fairy ไปเลยจ้ะแม่ยอดน้องอ้อมเนาะอืม อุ้ยเธอเฮ้ย จี ยู อีกแล้วน้องอ้อมพารองวัฟเฟิล สุดยอดอ่ะ พี่จ๋า จี อาร์ แอล มือหนึ่งอ้อมมึงต้องแขวนนะคะตัวนี้ พี่เกินไปมากนะคะ เกินไปอ่ะอ่ะเกินไป เกินไปค่ะ จี ยู พาร่องอีก สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะแม่ ชีอิน อุ้ยอ้อม สวยมาก
เฮ้ยสวยว่ะ
เนาะ อ่ะเดี๋ยวจอมแจ้งราคาเลยว้ายซีนีมาคลับพาร่องซีนีมาคลับพาร่องจากคุณแม่ค่ะซีนีมาคลับพาร่องเลยค่ะแม่เฮอเล่อุ้ยพูดจริงงานแบรนด์แพงด้วยเฮอเล่นะคะคุณแม่เฮอเล่เลยเฮอเล่เลยแบรนด์ฉ่ำเกินนะคะทีกราฟิก ทีกราฟิก พี่ Uniqlo อีกหรือว่าเฮ้ย พี่ต้องเอาเก้าอี้มาไว้ปองแปะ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 ไหม ไม่ตรงนี้เลย อ้อม Uniqlo อ่ะ อุ้ยสวยจัง มาแจ้งราคาเลยค่ะ Uniqlo อีกแล้วพี่ เอ้า Uniqlo ไซส์ L Uniqlo ไซส์ L อันนี้แบบวินเทจ ยืดแขนยาวหญิงคุณแม่ค่ะ สี่พันเก้า ไม่ขาย Billabong ค่ะ สี่พันเก้า ไม่ขาย เหลือลดเหลือ พี่จะส่งฟรีหรือลดอ่ะ พี่เอ็ม จะส่งฟรีหรือลด ฮะ อ่ะมีให้เลือกสอง choice น้องอ้อม มีให้เลือกสอง choice จ้ะ มีให้เลือกสอง choice แม่จะเอาส่วนลดเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย หรือจะเอาส่งฟรี สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรี อ่ะ จะเอา สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรี หรือว่าจะเอาส่วนลด อุ้ย Uniqlo อีกแล้วอ้อม
สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อยเนี่ยใช่
ค่าส่งใช่ค่ะ
ใช่ มันกดไม่ได้อ่ะ ช้อยหลอด ไม่เป็นไร Uniqlo <laughs>
ไม่ได้
แม่แม่โคตรเยอะอ่ะ
ใช่
แม่อุ้ย Uniqlo สวยจังเลยอ่ะเอามา
Global Work
เฮ้ยตัวสกรีนพี่โยนไปตั้งเยอะ มันไม่มีใช่ไหม
ไม้หมด
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยแต่ว่าเอามายายจิมเอามาเยอะมากเลยเมื่อวานนี่
นู่น
จริงเหรอ
ต้องไปเช็ดก่อนไง
โอเค หอย เชิดเธอเธอหุ้ยแม่ดูสิ
What Where
อิงนี้พาร่อง
อุ้ย
สวยมาก
ว้าว
แกงานเบรกแล้วโอ้นี่
อันนี้ใส่ได้ตลอดทุกเทศกาล
ใช่คุณแม่ค่ะ American Holic
หนาวได้ร้อนได้
ใช่
เย็นได้
ใช่
ไม่สบายก็ได้
ไม่สบายก็ไม่เป็นไรเนาะขอโทษที
หายไวๆค่ะพี่
ใช่ค่ะ หายไม่ไหวนะโอ้ย Uniqlo อีกแล้วพี่ อุ้ยไออ้อม แฟรี่อีกอ้อม
แบรนด์เยอะมาก
เอ็กเซกแฟมี่
แม่น
อืม
สองตัวละจ้า
สองตัวแล้วจ้านะคะ
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยแม่มีเวลด้าเวลด้าปลามาปลาวาน
เฮีย Uniqlo อีกแล้วอ้อม
ปลามานวะปลาวาน
อืม Uniqlo อีกแล้ว สกรีน อ่ะ แม่ตัวนี้นะคะ ใครจะเอายกก้อน สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรี อ่ะ Uniqlo อีกแล้วพี่
สี่พันเก้าส่งฟรี
สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรี วิ จี ยู อ้อม จี ยู
ใช่ค่ะ
แฟรี่น้องแฟรี่ดูไปกัน
แมน
พี่เซ็ตเล็กจะอยู่ที่พันสองเก้าสิบ
เอจี พันสองเก้าสิบ
พันสองเก้าสิบเท่านั้นพี่อุ้ยมือหนึ่งอะผ้าร่อง
มือหนึ่งอะ
อ้อมก็มือหนึ่งอะ
แมน
โอ้โหที่พี่ใส่อยู่คอดิมันเป็น Uniqlo นะอ้อมนี่
เอาไปไว้ทำไง
ทำอย่างนี้อุ้ย แม่ใหม่มาก ผสานมาก
โยเรีย
เซตเล็กพันสองเก้าสิบค่ะจำนวนตัวจะอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบค่ะพี่เพราะกระสอบหนึ่งมันอยู่ประมาณห้าร้อยตัวนะคะ
ใช่ค่ะพี่
เดี๋ยวนับจำนวนให้อีกทีค่ะพี่สกรีนน่ารักมากโอ้โหอ้อมนี่ Uniqlo น่าเสียดายจะแขวนก็ไม่มีแขวนแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไร
เวโก
โยไม่
โห เวโก
โยโวโว
โยโยโย Uniqlo เอา
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเลยพี่พันสองเก้าสิบพี่ตัวนี้ต้นทุนประมาณสิบน่าจะสิบสิบบาทได้นะคะ
แวนโฟ อุ้ยพี่หนอมสวย
เก้าบาทหรือสิบอุ้ยพี่เกินไปปะวะ สวยมากเกินไปบอ
ไปบอก พี่เฮา
รับสามก้อนห้าก้อนสิบก้อนแจ้งได้เลยแต่สิบก้อนมีไม่ถึงนะพี่น้องนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถั่วกับตัวอื่นได้ไงน้องอ้อม
มีกล้ามมีกล้ามเออถั่วได้พี่
ถั่วแบบเฉลี่ยกับรหัสอื่นได้โอ้โหพี่เกินมาก
รับเยอะเรามีส่วนลดให้นะพี่
ผ้าใหม่มาก ผ้าสะอาดมากพี่นะคะบอกไว้ก่อนอืม ใช่จ้ะน้องอ้อม
ห้าร่องค่ะของน้อง
บัตรเครดิตก็รับอุ๊ยแฟรี่
ใช่ค่ะบัตรเครดิตก็รับค่ะ Shopee Express ก็รับ
ใช่ Shopee Escalator ก็ได้ Earth Music ค่ะ
นะคะ
รับลูกนี้ได้เลย สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรี
Cover
น้องอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
แปดสิบห้า แอล ที พี่จ๋าโอ้โห จี ยู พี่
ปึ้ง
โอ้โหพี่เกินไปมาก Uniqlo สองตัวเลยพระร่อง
ยูนิโค Uniqlo
โอ้อะไรวะ โอ้ย เอช แอนด์ เอ็ม พี่
และพี่หมายถึงอะไรจ๊ะ
โอ้ย ป้ายติดไซส์ L ยูนี่ จี ยู จี ยู ค่ะ จี ยู จี ยู ค่ะพี่ จี ยู เซตเล็กพันสองเก้าสิบร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบเจฮันนี่ แปดสิบห้า แอล ที งานป้ายนกค่ะแม่อู้ล็อตที่แล้วหนูรีวิวอย่างนี้เลยคือแบรนด์ฉ่ำมากแล้วดูล็อตนี้ดิ อุ้ยพี่ดูดิ โอ้ยนี่แฟชั่นแบบคนน่ารักเลยอ่ะอุ้ยแขนเสื้อขาดนิดนึงไม่เป็นไรหรอกเนาะแม่ช่างมันเนาะนะคะไม่เป็นไรนะคะ อ๋อ
จ้า
พี่ได้โอ้โหไซส์สอง แอล แก โคตรสวยอ่ะโอ
โอ้ยจริงๆน่ารัก้
ยน่ารักโอ้โหยเฮ้ยอันนี้เห็นพี่เห็นเขาขายกันแพงนะวาย
เฮ้ย
ทู เค
ซี เอส แอล หรอ
โอ้ยโอ้โหสวยอ่ะ
พี่มันแพงนะตรงเนี้ย
ใช่มันแพงมันแพงแขวนไหมแขวนนิดนึงไหมตอนนั้น
แล้วมันเก๋ด้วยนะ
ใช่เอาเอา Uniqlo สีนี้ออกไหม
เอามา
สวยมากเลยอ้อมตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะวาย
พี่จี
ทูเค มือหนึ่งอ่านอ้อมในมือหนึ่งอีกเออเอาเข้าไป พี่ สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรียกก้อนนะคะหรือว่าจะเอาเป็นพี่ไม่เอาส่งฟรีพี่เอาส่วนลดได้เหลือ สี่พันห้าร้อย นะพี่
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยตัวบวกลบนะพี่ห้าร้อยตัวบวกลบเลยค่ะ
มูจิค่ะ
อืมพี่เราผ้าใหม่มากผ้าสะอาดมากพี่
ใช่คุณพี่
ผ้าสะอาดมากเกรด A ค่ะพี่ อุ้ยสกรีน เซ็ตเล็กพันสองเก้าสิบร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบจ้ะพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วพี่ดูโอ้โหพี่ มูจิพี่มูจิไซส์ L
อุ๊ยแล้วแบรนด์มา
แบรนด์เยอะมากนะ โอ้โห พี่เกินไปปะวะ Spick and Span เว้ย
เฮ้ยตัวนี้ ยูนิโค
น้องอ้อมได้ Uniqlo อีกแล้วแม่ แบรนด์แบบ
แม่
ฉ่ำมงมาก ว่าเป็นอย่างเด้ออืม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 อุ้ยฮัทฮัทค่ะฮัทฮัท เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ เดี๋ยวถ่ายแยกเป็นตัวโอ้เซตเล็กพันสองเก้าสิบโอ้ย เมื่อกี้พี่ชาร์จแบตไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะปักราคาไว้ให้ลูกค้าเหมือนตอนอ้อมไลฟ์อ่ะพี่ต้องแชร์แล้วก็
ใช่น้อง ชาร์จไป
ดูพี่ดูดิ จีอาร์
จี ไอ แอลมู
แอลพี่ พี่โอ้โหพี่ตัวนี้ วาย ทู เค พี่สกรีนจริงๆอยู่นี่ไปแบรนด์เยอะมาก
สกรีนเยอะ ใช่
Shein
เอ็กเซ
X X Family จริงๆแบรนด์เยอะมากแต่ว่าเราขึ้นเราไม่แม่ไม่แขวนหนูใส่ไปกับเสื้อแฟชั่นมาแล้วเนี่ย
ห้า ได้อีกอ่ะ
ยอดน้องอ้อม แล้วดูดูความใหม่ของผ้านะ อ่ะเอาเข้าไปสกรีนอีก เนี่ยเซตเล็กพันสองเก้าสิบพี่จ๋าส่งวันนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย คนน่ารักเลยเบอร์แปดนะ
เบอร์แปด
เบอร์แปดอ่ะ มูจิอีกแล้ว
เจห้านี่อุ้ยสกรีน
มูจิ เจฮันนี่ ได้อีกไหมลูก ได้อีกเนาะ
ประมาณสองตัว
ซีนีมาครับ ผ้าเบาด้วยนะได้
พอแล้วค่ะพี่
พอจบจบเซตจบเซตค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ ไว้ไว้นับด้วยนะง่อม เดี๋ยวเทปก่อนอ่ะต่อไปเริ่มเซตสองเดซี่มาเลยพี่เดซี่อุ้ยน้องอ้อม แฟชั่นมาก ดูดิ เดซี่ อุ้ยน้องอ้อมดูดิเฮ้ยคู่กับกางเกงยีนได้เลยเนาะเนี่ยสวย
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เซตเล็กยี่สิบสองจุดห้ากิโลร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบค่ะพี่บวกลบนะพี่อาจจะเยอะกว่านี้ ต้องนับดูอีกทีค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูล็อบเดี๋ยวหนูล็อบล็อบแล้วหนูล็อบล็อบ ล็อบ
น็อกน็อกให้
ถ้าสี่สิบห้าโลก็จะถูกลง Uniqlo อีกแล้วพี่ หนูไม่ได้โม้นะพี่นะ Uniqlo โอ้โหเกินมากเกินมาก เกินมาก Cinema Club อีก เซตเล็กยี่สิบสองจุดห้ากิโลค่ะร้อยยี่สิบห้าตัวบวกลบจ้ะพี่ อันนี้เหมือนจะแบนเลยอะผ้า ผ้าดีมาก ปาตาโกเนีย ไออ้อมพี่ได้ปาตาโกเนีย ปึ้งเขาให้ แป้งผ้าดีมากเลย นี่ปาตาโกเนียจ้ะ เกินไปมาก เอาแนวสกอุ้ย Hard Market Hard Market Hard Market นี่ต้องเอาสกรีนแบบนี้ อุ้ย จี ยู จี ยู สกรีน ควรไหม สวยน้องอ้อมเนาะผ้าใหม่มากเลย
อืมอันนี้ยูนิค
โยเน็กน้องอ้อมได้โยเน็ก ของจอมได้ไม่รู้แต่เป็นสกรีนนะแม่ เป็นรองเท้าเหมือน Converse เลย อันนี้ล่ะไม่รู้ว่าจะสวยมากเลย โอ้ยผ้าใหม่มากผ้าสะอาดมากพี่หนูบอกไว้เลย พี่ลองเสร็จเลยดูก่อนถ้าขายดีแล้วค่อยกลับมาเอายกลูก
ใช่
Adidas Neo พี่ Adidas Neo พี่หนูไม่ได้โม้นะ ปักเลย Adidas เนี่ย สวยเนาะเนาะ ถ้าร่องวัฟเฟิลมาค่ะ ร่องวัฟเฟิลมาค่ะ นี่ร่องวัฟเฟิล
แล้วเขา
ค่าส่งจังหวัดอะไรจ้ะพี่
เขาใส่แบบว่าได้ทุกเทศกาล
อืม ใช่
ทูซีวีมันไม่มันไม่ได้
จังหวัดเอ้ย Uniqlo พี่จ๋า Uniqlo
จังหวัดยูนิโค
จังหวัด Uniqlo Uniqlo จ้ะพี่
ตัวนี้ผ้าร่องพี่ผ้าร่อง
อู้สุดยอดอ่ะ
ผ้าร่องสวยมาก
อืมน้องเนี่ยผ้าร่อง บางตัวหนูไม่รู้แบรนด์หนูจะโยนไปเลยนะพี่
จ้ะ
ลูกนอนเคี้ยว จังหวัดอะไรคะพี่เดี๋ยวแอดมินเช็คให้เลยจ้ะพี่
ใช่ค่ะ
เช็คเช็คเช็คคือเช็คคือ มีบราด้วยอุ้ย จี ยู มีบรา
บอก
อืมเกินเนาะ เอิร์ธมิวสิก พี่อูแบรนด์ แบรนด์สับๆเลย
ใช่ค่ะคุณพี่
พี่ดูจากที่เรารีวิวก็
พี่
Majestic ลีโกน
ทำไมสวยไวจริงมาก
สงขลาพี่เอ็มจ๋าสงขลา ฮะไม่เซ็ตเล็ก ถ้ายกก้อนหนูส่งฟรีอยู่แล้วพี่ เซ็ตเล็กประมาณร้อยห้าสิบป่ะ อ่ะร้อยห้าสิบค่ะพี่จ่ายต้นทางร้อยห้าสิบพอหนูคิดร้อยห้าสิบ ค่าส่งร้อยห้าสิบบาทจังหวัดสงขลานะพี่นะสงขลานะพี่
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่
โอ้โห
ถ้าภาคอีสานนะร้อยเดียวกรุงเทพและปริมณฑลร้อยยี่
พี่ แขนยาวแบบนี้ มุสลิม
ใช่พี่จริงๆเนาะเออใช่ใช่อ้อมถูกต้องแล้วใช่แขนยาวล้วนแล้วอุ้ย
คนละทิศใช่
Uniqlo อีกแล้วโธ่
พี่เอายกก้อนไปเลย
ไซส์ L
ส่งฟรี
ส่งฟรียกก้อนเดี๋ยวนับจำนวนทัวร์ให้พี่เดี๋ยวหนูปักไว้ให้น้องอ้อมเนาะ
พี่จะเอาส่งฟรีหรือพี่จะเอาส่วนลดเลือกเลย
ใช่พี่จะส่งฟรีส่งรถได้เลยค่ะพี่
Uniqlo ค่ะพี่จ๋าขา
น้องอ้อมได้ Uniqlo อีกแล้วอะพี่
แขนพองพงๆเลย
โอ้โหแขนพองเพิงเพิงแขนพองเพิงเพิง กูร้องเพลง
ดีนะ
อืม ดีค่ะเลิศเลอสเมอร์เดอร์
เมียนอุ้ย
อุ้ยน้องอ้อมสวยจัง
แม่สาวๆปะล่ะ
เสื้อเหมือนจะแบรนด์เลยอ๋อเหมือนจะ Uniqlo เลย
หนูหนูจะดูอยู่เนี่ย พี่ดูดิ
อ่ะแบรนด์ญี่ปุ่นไซส์สอง L คอยก็คิดว่า
หมดได้ประสบการณ์สองร้อยปี
เออสองร้อยปี Hard Market พี่รับเซตหนึ่งหรือเซตสองแจ้งได้เลยค่ะพี่ค่ะค่าส่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะพี่ ใช่
Uniqlo อีกแล้วพี่ผ้าร่องวาฟเฟิล
พี่เอาค่าส่งต้นทางไปเลย
ชอบ ใช่ค่ะ
ถ้ามากกว่าร้อยห้าสิบพี่ก็ก็แค่จ่ายแค่ร้อยห้าสิบอะ
ใช่ back number เพราะมันน่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยค่ะแต่คิดร้อยห้าสิบก็พอ
โอ แซดโอซี
ถ้ามันเกินก็เดี๋ยวร้านออกให้มูจิ
ใช่
จำได้มูจิวังหันมูจิมูจิมูเจอ
ตัวนี้ค่ะเก็บค่ะเก็บค่ะ
แก็บแก็บผึก
เฮ้ยแบรนด์แก็บนะพี่
ใช่อุ้ยพี่
สวยนะพี่จ่อง
สวยมากแล้วก็ดูมือหนึ่งด้วย มือหนึ่งมาอีกเออเอาเข้าไป พันสองเก้าสิบเซตเล็กจ้ะพี่
Uniqlo
โอ้โหพี่ดูดิผ้าใหม่มากผ้าสะอาดมาก
เฮ้ยสกรีน
เป็นขนส่งด่วนนะพี่นะหนูใช้ขนส่งด่วนนะจ๊ะ อุ้ยอ้อมดูดิโอ้ตัวนี้สวย โอ้ตัวนี้ขาวจั๊วหน้าเจี๊ย Uniqlo
เล็บซิมโรลลิ่ง
โอ้น้องอ้อมพี่ได้ Uniqlo
บอก
อืมใหม่มากเลย
ข่าวตัวเลยนะ
แล้วเราแขวนตัวเดียวนี่
เออ
อุ้ย crop crop แม่ เฮ้ยแม่
Uniqlo
สวยน้องอ้อมได้ Uniqlo อีกแล้ว อืมเกินไปเกินไป
ซีมาคลับทะล่องค่ะ
อุ้ยน้องอ้อมได้ Cinema Club
พี่เรา
ส่วนน้องจอมได้
เนี่ย
เชอรี่อะไรนะ เอายูเอายู Uniqlo สีขาวใหม่กริปตัวนั้นสักหน่อยไหม
นาโนยูนิเวิร์ส
นี่สวยจังพี่อันนี้มันจะแบบเข้ารูปอ่ะพี่ดูดิเข้าร่องเข้ารอยอ่ะพี่จริงๆเลยค่ะตัวนี้ค่ะ ผ้าใหม่มากเธอ โคลชิ พูดคำว่าผ้าใหม่สะอาดนี้ไปร้อยครั้งแล้วอะ สี่พันห้าพี่จ๋าถ้าเอาแบบเอาส่วนลดนะไม่เอาส่งฟรีเอ้ยมูจิค่ะพี่มือหนึ่งอีกแล้วออมอยู่หน้าอ้อมอ่ะ โอ้โห
<laughs>
Uniqlo เหรอพี่ไม่ใช่ค่ะเขาตันร้อยนี่หว่า สวยมาก แบรนด์แบบน้องออมเนาะ
แบรนด์ชึ่งมากเลย
ใช่ผ้าก็สะอาดคือบางตัวไม่แบรนด์แต่ผ้าก็ใหม่
ใช่
ผ้าร่องวาฟเฟิล สวยมาก
อันนี้ต้นทุนมันตกสิบบาทเองประมาณสิบบาทใช่ปะ
ใช่ ใช่ ใช่ต้องลองหาดูอะ คือมันสี่พันห้าเองไง สี่พันห้าหารห้าร้อยตัวเออต้นทุนเก้าบาทนี่หว่า
อุ้ยห้าบาท
เก้าบาทต้นทุนเก้าบาทอะแม่
มือหนึ่ง
อ๋อบ้านรีเซอร์ดอร์แล้วแบรนด์เยอะมาก วิมือหนึ่งอะชิโอเรียมือหนึ่ง
เฮ้ยสวยนะ
น่ารักจังทิโอเรียมือหนึ่ง สวยจังเลยอะเธอ
แล้วอันเนี้ยคือพี่มันขายได้หลากหลาย
ใช
พ่อเขารวมแบบทรงรวมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ ใช่ถูกต้องมันเป็นแบบออกทั้งแนวแฟชั่นและแบบคอกลมแล้วทุกอย่างเนาะ
ใช่ผ้าร่องก็มาอะไรอย่างเงี้ยเป็นผิวอ่อน
พี่ดูดิ ใช่ จริงๆจริงๆเลยค่ะ ให้ตายสิโรบินโคซ่าสกรีนเนาะเนาะ
ให้บินไปโรบิน เนี่ย
อืมสวยจังอู้
สวย อันนี้เหมือนขายได้ทุกวัยเลยนะพี่
เซโป ใช่พี่วัยรุ่นก็ได้นะวัยทำงานก็ดีนะคะ คอมมี่ ซี เอ ไซส์ L
ตัวนี้คือจึ้ง
ซึ่งเนาะ เอาทั้งลูกเลยพี่ <laughs> ส่งฟรี สี่พันเก้า
ใช่ค่ะ
เลือก สี่พันห้าร้อย ไม่รวมอุ้ยไม่รวมส่งก็ได้พี่ นะคะส่วนเซตเล็ก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จ้ะพี่ เอิร์ธมิวสิกอีกแล้วอ้อม
อุ้ยสวยอ่ะ
น่ารักจัง
อ่ะเดี๋ยวเอาไป
ได้อู้แขวนตัวนี้ด้วยไหมเนี่ยดูดิ
ได้เลย
อุ้ยอ่ะ พี่ดูดิเนี่ยแฟชั่นเวอร์ดูดิ สับมากค่ะ อ่า Natural Beauty Basic เดี๋ยวนับจำนวนให้อีกทีนะพี่นะว่าอยู่ที่ตกอยู่ที่เท่าไหร่กี่ตัวแต่ต้นทุนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เก้าบาทพี่นะ
ใช่
อ้อมแฟรี่อีกแล้วเอ้ย วาย ทู เค อีกแล้วดูดิ
เฮ้ยน่ารัก
ใช่ไหมใส่เครื่องกางเกงขาม้าเนี่ย
ใช่ แบบนี้ใส่แล้วโตนม
ใช่โนโตนมโนโนตมโนตมโนตม
โนโตแม่
โอ้ยโนตมนะคะพี่
ใช่
เฮ้ยอันนี้เนี่ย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  เนี่ยสาวเนิร์ด
อันนี้หนูได้ไปแล้วตัวหนึ่ง
น่ารักมากจริงหรอเขาน่ารักเลยอ่ะพี่
ใช่ น่ารัก
เนี่ยมันทั้งแฟชั่นทั้งแบบไปทำงานได้เลยพี่ ใส่ Uniqlo แล้วพี่ใส่ L เนี่ยดูดิ
แล้ว
โอ้
โอ้ยเนี่ย
โหเวโกเวโก crop
น่ารักมาก
ใช่โอ้ยควรมาก
เห็นไหมแฟชั่น
ใช่ผ้าร่องใหม่อีกแล้วพี่อุ้ยผ้าร่องมีซับในด้วยเอ้ยมีอะไรนะเนี่ย
มีบรา
มีบรา มีบรา ผ้าร่องมีบราด้วย เอา จี ยู เอ็กซ์ แอล
บอก
เออ จี ยู โอ้บางตัวไม่มีป้ายที่คอเลยเว้ยพี่ก็ไม่รู้
ว้าวต้องถกดูอ่ะพี่
ต้องถกดูนิดนึงนะคะแม่ต้องถกลึกนิดนึงนะคะพี่
ใช่ค่ะพี่ โอ้โหดูดิ
แค่ดูฉัน
มันใส่ได้แบบ
อืม
ผู้หญิงแบบนี้ได้แบบ
สวยเนาะสวยเนาะ Uniqlo อีกแล้วพี่ Supima ด้วย
เฮ้ยพี่ต้องดูภาพมันไม่
ผ้าใหม่มากเลย โอ้โห Blue Strip เนาะงานญี่ปุ่น ได้อีกปะ
ได้ดิ
โอ้ย
มันเบาพี่ถ้ามันเบานะ
ใช่มันเบาผ้ามันเบา มันได้จำนวนนะคะ ไม่งั้นไอ้มูจิ เอ็กซ์ แอล พี่ไม่งั้นมันไม่ต้นทุนเก้าบาทพี่ดูดินะคะ เนี่ย
พี่จอมต้องตัวนี้
เผลอๆห้าร้อยบวกด้วย ตัวนี้ Global Works Global Work Global Work พี่ Global Work Global Works
เอาเล
Global Global Work Global Work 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 ค่ะ
ย โอ้ย
เลิศเลย สวยมาก
วิดีโอนะเมื่อกี้
โอ้โห เออ ลืม Uniqlo Majestic Regon แฟชั่น Earth Music and Ecology Handler สีสวยค่ะ คุณแม่ ใครอยากได้เซตหนึ่งเซตสองแจ้งได้เลย พี่เจออะไรบางอย่างสวยมาก จริงเหรอ ได้ชั้นนี้พอดีเลยง้อมดูดิ ชั้นหมาแมวอุ้ยสวยจัง
เฮ้ยสวย
เป็นปักด้วย เอาอีกไหม
ตัวเดียว
เบาเนาะเบาอุ้ยมือหนึ
อุ้ยมือหนึ่ง
่ง มือหนึ่งเยอะจัง ไป
พอจ้า
จบเซตค่ะจอม spoil นิดนึงนะคะ พี่สักสองสามตัว ได้อีกเหรอ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเดียวพอ
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเหรออุ้ยดูดิ
อืมตัวเดียวพอ
สวยเนี่ย ดูดิ สกรีนยังไม่ได้ดึงเลยนะ
พอละค่ะ
จบเซตค่ะนะคะ พี่จบเซตจริงๆ เดี๋ยว spoil นิดนึง spoil spoil
พี่ตัวเนี้ยแบรนด์ที่ใช่หรือเปล่า
เนี่ยพี่ได้เจออะไรไม่รู้ดิอุ้ย
นี่เนี่ย
เออ ดีไซน์ T-shirt ตัวแกดูฉันโคตรน่ารักเลย
โอ้ย
โคตรน่ารักเลย
น่ารักจังเลยอ่ะ
หายไปไหนมา กลับต่างจังหวัดพี่จ๋านะคะกลับต่างจังหวัด
สวัสดีจ้ะพี่โมนิกา
ใช่ ประมาณสามสี่วัน นับรวมวันอาทิตย์ด้วยนะพี่
พี่
เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม โคตรสวยอะพี่ พี่โมนิกาโอเคไม่รู้ไหม
เอิร์ธมิวสิกพาลอง
Earth Music พระร่องจอมเลยให้น้องอ้อมกับคุณยุ้ยเป็นคนแบบว่านำแสดงนะคะพี่ กลับต่างจังหวัดมานะคะพี่นะคะ
พี่จ๋า
อดทนจะก่อนจะเละพี่เซตสามสวยมากเสื้อยืด แฟชั่นนี่พี่ได้ Uniqlo พระรองไซส์ L
บอก
ใช่น้องอ้อมสวยมากเลยอะพอแล้วเนาะคุณพี่ นะคะ
เฮ้ยพี่จ๋อมอะไรนี่แปลกๆนี่
เอ็ม เค
โอ้ยบอแมน
เอ็ม เค
นึกนึกว่านี่นึกว่าเอ็กเซก
เดินนะฮะนึกว่าอีกสิ่งเหรอไม่เป็นไร อีกตัวนึงแล้วกันเนาะพี่เห็นตัวสวยไหม
ได้ค่ะพี่
พี่เห็นตัวสวยไหมหญิงว้าย
เฮ้ยยูนิโคปะเนี่ยโอ้
ว้ายจียู สวยมาก จี ยู แล้วหนูลงไลน์แล้วแม่ ถ้าใครอยากได้เซตหนึ่งเซตสองอยากได้สี่สิบห้าโลอยากได้ทั้งลูก แจ้งแอดมินได้เลยค่ะ ขอบคุณจ้าพี่ ขอบคุณอีหลี อีหลออีหลอยจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณเยอะ อุ้ยเพิ่งสิบโมงห้า
อืมได้อีก
สวยจังเลย